ครับสวัสดีครับผม
นี่ สีเก่ามันสีเก่ามันสิดี
อ๋อ
เห็นบ่เพิ่นรองพื้นมารองพื้นขาว
อืม
สีเก่าดีเนาะ ยังบ่ทันได้ แม่งคุณภาพดีเลยสีเก่ามาจากบริษัทเขา
อ๋อ อันนี้เป็นการเก็บรายละเอียดครับคือพ่นสีเกาะเหล็ก แล้วพรุ่งนี้ก็โป๊ พรุ่งนี้เนาะ
หยุด
อ๋อพรุ่งนี้หยุด โอ้ย
นี่เราได้เงินแล้วก็ไป
หยุดใส่เงินก่อน
จ่ายเงิน
โอ้
จ่ายเงิน
อย่างนี้วันนี้ไม่ต้องโอนให้หรอก
ใช่
เอา
พรุ่งนี้ต้องมาทำงานต้องมาโป๊ก่อน
ไม่เป็นไร ฝนมันตกทำงานไม่เต็มที่ ให้แกหยุดไป
มันโผไม่ได้หรอกมันเย็น
โอ้ไม่ได้ฝนมันตก
เอา เอา
โอ้มันท่านกินเหล้าเลยหอนหรอก
เอา ยังไม่ได้กินเหล้าเลยจะขึ้นไปทำไมน่ะนะ โอ้ ตายแล้ว เราเครียดจัด
ฝนตกทำงานไม่ได้
โอ้สวยงามเลย ขัดสีเก่าออกพ่นสีใหม่ แล้วข้างในเดี๋ยวช่างสิงห์ ข้างในอ่ะ
เป็นอย่าง ตัวเนี้ย ก็ขัดเป็นเรื่องหมดเลย
คือกัน
ก็ขอขัดขึ้นปูนหมดเลย
อ๋อ
เป็นแต่ข้างนอก
<laughs>
เวลาขาข้างในอยู่พวกมี2 เดือน
เดี๋ยว
ก็ขานอนอยู่เนาะต้องเดินลงไปอยู่
วิ่งเอาเงินก่อน วิ่งอ้อยเอาเงินก่อน เดี๋ยวลงทุนอีก ลงทุนซื้อเหล็ก ซื้ออันนั้นมาอีก 30,000
นี่นะ
เอามาต่อคอก วิ่งอ้อยก่อน ใช่ไหม ต่อทะเบียนต่ออะไรวิ่งอ้อยก่อน โอเคไหม เขาฮะ
ยังไม่รู้
อย่าดูหวาเดี๋ยวถ้าโอเคเดี๋ยวผมจะไปคุยกับ ไอ้รถตัด
มีอ้อยตัดเนี่ย
ใช่ วิ่งอ้อยลำมันทุกวันนี้เขาไม่ค่อยอยากวิ่งอ้อยลำกันแล้ว อ้อยรถตัดมันวิ่งง่าย
เนาะ
ใช่
ดูก่อน ให้น้องคิดก่อน
ช่างสิงห์ขัดสีแล้วครับ ไอตอนที่ผมมาถ่ายแล้วผมลงคลิปบอกว่า ช่างสิงห์จะพ่นแล้วจะโป๊ะแต่ไม่ใช่แล้ว แต่พอพ่นเกาะเหล็กเสร็จ
โอ้ถ้าโป้ถ้านั่นมันตรงบรรยากาศมัน ชื้นๆมันสิเฮ็ดบ่ได้
อ๋อ
ครับ มันจะบ่พอ
สีโป๊ไม่เกาะป่ะ
ครับ
ไม่ใช่เขามีสีโป๊เกาะเหล็กด้วยนี่
มีอยู่แต่ว่าซุมื้อนี้
<laughs> ฮะ
เขามีขายอยู่แล้วมั้งบ้านเฮาแม่นบ่ผมมันจะบ่เคยใส่อยู่
เขาเห็น FC เขาบอกว่าให้เขาซื้อไอ้สีโป๊เกาะเหล็กเขาว่าเงี้ย มีไหม
มันมีอยู่เห็นในโทรศัพท์ของผม
เออมีอยู่เนาะ เราก็ซื้อ ให้เจ้าของรถซื้อไอ้สีโป๊เกาะเหล็กมาว่ะ โป๊เกาะเหล็ก
มันจักบาทบ่รู้บ่เคยใส่บ่เคยใส่เลยเด้บ่เคยใส่
นี่
เคยใส่จริง
ต้องถามช่างเตี้ยเนาะ ถามช่างเตี้ยดูว่าสีโป๊เกาะเหล็ก
ถ้าผมว่าอันใดมันคุณภาพดีกว่ามันดี แต่ดีก็ปกเลย
แต่จากแล้ว
แต่เห็นแล้วพลังเขาใส่
ท่าน <laughs>
มันก็น่าจะดีด้วยเนาะไม่งั้นเขาไม่ทำมาหรอกเนาะ
ได้เลยอ่ะ ได้ใช่ใช่ใช่
แต่มันต้องลองใช้ก่อนแล้วก็ค่อยจะรู้ว่าดีไม่ดี
เออ
นี่ไม่เคยใช้มันเลยพูดไม่ได้
ได้แล้ว
เมื่อนี้เทคโนโลยีมันทันสมัย
โอ้แจ๋วเลยครับ พ่นสี
หั
ขัดสี
วซ้ำแล้วเลยได้หัวนี่ หัวจะโปรเลยทางแจ้งดีตอนก็แล้วแล้วคนสีที่ได้แล้ว
<laughs>
นัก
หัวซ้ำแล้วแล้วหัวน่ะ
บอมันไวเกิน
ฮะ
ไวเกิน
ดีแล้ว
นี่ อันเจ้าของเขาบอกว่ามันไวเกินขอสักเดือนหนึ่ง
เปลี่ยนใจแล้วครับ
<laughs>
20 วัน
โอ้ให้20 วันแล้ว <laughs> เมื่อกี้บอกว่าเดือนหนึ่งนะพอมาอีกรอบหนึ่งบอกว่าให้20 วันแล้ว
คนหลายใจแล้ว
<laughs>
ว่าแต่เนาะขันเงียบๆมันบ่คือคนของกัน
เออ
เอาอะไรครับคนหลายใจครับ
ใช่ไหม ใจไม่เคยใจเดียวป่ะ
เมียก็มีหลายคน
<laughs> ไหนนอกคุณนิน
แม่นี่รีบอก แม่นี่รีบอกเนี่ยมีหลายคน
<laughs> โอ้
นี่ละคนนี่แสดงว่าคนมักใจดีนะ
วันนี้ก็มา ช่างสิงห์ก็ได้หลายอย่างครับวันนี้ ขัดสี พ่นเกาะเหล็ก เอากระจกออก
เป็นบางมือ
เอากระจกออกวันนี้ก็
บางมืองานช้าบางมืองานไว
ตัวนี้ก็
ทำงานนำ
ขัดสีประตูก็ขัด
เนี่ยผมก็ว่าผมผู้หนึ่งนะ เฮ็ดบ่เศร้า เนาะแต่ว่า ผมก็ว่าผมเฮ็ดไวอยู่นะเอาอยู่
โอ้ยไวอยู่
เพราะว่าผมเอาผมไปเทียบกับผู้อื่นแล้วผมก็ว่าผมไวอยู่นะ มันบ่ไวแต่มันเฮ็ดไปบ่เศร้าเฮ็ดไปเรื่อยๆ
ไว
แต่บางคนเขายังนั่งคุยนั่งเล่นนั่งหยังมันบ่ได้นั่นเขาก็ไป้เรื่อยๆคุยนำเฮ็ดนำ
โอ ย ขนาดงานละเอียดงานเคาะขนาดนี้ยังเวลาแค่12 วันเองเกือบจะเสร็จแล้วเนาะ <laughs> งานปะผุด้วยนะไม่ใช่ธรรมดานะงานเนี่ย ช่างสิงห์ทำแค่12 วันครับเกือบจะเสร็จแล้ว
แต่ว่าพูดถึงเก่งไหมไม่เก่งหรอก
ช่างสิงห์บอกว่า
มั่วไปงั้นเลยได้เฉยเลย
แต่ก็ได้ความรู้จาก FC มาเรื่อยเนาะ
ครับแม่น ถ้าผู้ใดเพิ่นฮู้ก็แนะนำมาเนี่ย
นั่นแหละ
ยอมรับฟังอยู่ มันก็มั่วไปใช่ละผมแบบว่าเฮ็ดเรามันมักไหม
ทำแล้วมันมีความสุขเขาเรียกทำแล้วมีความสุข
ถามว่าเก่งบ่ถามว่าเก่งบ่ผมบ่เก่งหรอก
งานที่เรารัก
สีผมก็บ่เก่งแต่ว่า คือมันเฮ็ดแล้วมันสบายใจหรือว่าจังไดนี่นะ
เขาเรียกว่างานที่เรารัก
ครับ แต่เฮ็ดแล้วมันสบายใจได้ฟังเพลงมันก็เคลิ้มมันก็ม่วนไป มันบ่เครียด
นี่แหละครับช่างสิงห์เวลาอยู่กับผมนี่แกจะยิ้มได้นะแกจะคุยนะแต่เวลาอยู่ <laughs> เวลาอยู่กับเจ้าของรถหรือว่าใครได้จะเครียดหน่อย
มันอยู่ตามสถานการณ์ แต่เราพาเครียดกันเครียด เราพามวนกับที่มวนนั่นกันนะ
แต่อยู่กับผมสนุกไหม
ครับก็
ไม่เครียดเนาะ ไม่เครียดนะอยู่กับผมไม่เครียดหรอก
บ่เครียดแล้ว มันก็เฮ็ดจั่งใดได้เนาะมันก็ได้ส่ำนี้มันก็ได้ส่ำนี้ล่ะ เราอาจสิว่าเว้า เอาคลิปก็ได้
<laughs>
สร้างสถานการณ์นะสร้างสถานการณ์
เอ อ
เฮ็ดให้มันดูหน้าเบิ่งหน้าหยังซี้นะ
นั่นแหละ
บ่เห็นว่าสร้างมาหน่อยนึงเขาคอมเมนต์มาเลย
โอ้ยนั่น
ฟังเพลงไหม
<laughs> ไม่
เดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟัง
ไม่ นี่ครับ โอ้ นี่ก็ อันนี้เรา
ผมก็มักเด้บางผมอยาก
ฮะ
มักหอดสร้างเครื่องอยากเรียนอยู่
อันนี้เราขัดแค่นี้ป่ะ
แต่ว่า จะเป็นเรียนนำผม
ฮะ ช่างสิงห์เราขัดแค่นี้ป่ะ
ครับ คัดซ้ำนี่ ถ้าว่ามันบ่บุบก็บ่ต้องโป้แล้วก็ลง300แล้วก็พ่นพื้นเลย
เออ
แล้วถ้ามองได้บุบเฮาก็โป้ก่อน
เออ
โป้ก่อนแล้วคัดก็ค่อยไล่300ทีเดียว
นั่นแหละ
ครับ
อืม
ใจอยากหอดเรียนทุกทางเลยเหรอ มันจะได้เป็นเหมือนกัน
<laughs> เออ อ่ะหลับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม